สวยดีเราจะเอากระถางอันนี้นะคะ ไปใส่ต้นส้มจี๊ดนะส่วนโซนนี้ก็จะเป็น กระถางไอ้ ดินเผานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปซื้อกระถางต้นไม้กันนะคะ เป็นกระถางดินเผานะคะ เป็นเซรามิกด้วย เป็นดินเผาด้วย คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปซื้อกัน เป็นแหล่งที่เขาผลิตกันเองนะคะ คือ เดี๋ยว เราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เนี่ย ร้านขาย กระถางต้นไม้ หม้อดินเผาทุกชนิดนะคะ นี่หมู่บ้านนี้เขาจะขายทุกหลังเลยนะคะ ตรงนู้นก็มี แต่นี้เป็นหลังแรกที่เราจะมาซื้อ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวยดี อันนี้ต่อได้นี่
อืม เอาไปห้อยศาลาศาลาก็บ่มีตีจะห้อยละแขวนจน
เออ ถ้ามีสาระนะ
เออแขวนจนบ่มีตีจะแขวนละ
ห้อยได้สวย
ศาลาข้างแขวนจนบ่มีตีจะแขวน
ไหนกระถาง กระถางมามี
อืม
กระถาง
นู่น
นี่เหรอกระถาง
ปุ่นกระถางปุ่น
อุ้ยเปิ่นมีแผวอันนี้ โคก มีโคกตัวอ่ะป้า
เออ
เออสวยอ่ะ
มอลอยอ่ะ เอาไปไหว้โชว์อ่ะคุณ
เอาไปใส่เองอ่ะ
ไปน้ำนี่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็โชว์อ่ะ
เออ
ซื้อซื้อเขาหมูใจก็ได้เขาปิดฝาแล้วโชว์อ่ะ เอาแบบโชว์ที่เขาโชว์กันนะ
นี่เราจะเอากระถางอันนี้นะคะ ไปใส่ต้นส้มจี๊ดเนาะ ที่บ้าน สวยไหมคะทุกคน ถูกมากเลยค่ะ 140 บาทเองนะ อันนี้ก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจะถามเจ้าของเขาดูนะคะ เนี่ยเขามีขายทุกอย่างเลย คือดีมาก ถ้าใครชอบต้นไม้นะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ อ๋อ เขามีไอ้นี่ด้วย โอ้ย ขุยมะพร้าว มีทุกอย่างจริงๆ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น กระถางไอ้ ดินเผานะคะ ก็จะมีตามนี้เลย ราคาเขา ถูกมากทุกคน นี่ 25 บาท ถ้าไซส์นี้ ไซส์นี้ก็ 50 ข้างในนี้ก็ประมาณ ถ้าเป็นไซส์นี้ก็38 บาทนะคะ
ไอ้ลูกปีแดงอายายก่อน ถ้าอาจจะได้โทรบอกแกก่อน
นี่ เยอะมาก โอ้ย สวรรค์ของฉันเลย
มันกลายเป็นหกใบเดียวกันลูก
เจ้า
เจ้ามันจะลดได้เหมือนนั่งเจ้าไหม
เออก็เอาสักไปสัก5 บาทก็ได้อ่ะ
เจ้าอันเป็นกูนี่270เจ้า
เออเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวปีจะเอาให้ปีกู
เอารุ่นเดียวกับที่เปิดเนี่ยนะเจ้าก็จะเอาไงกว่านี้
เออรุ่นเนี้ยพ่อเดี๋ยว เอาคันนี้ก็ได้ปีจะเอาไปปลูกใส่กันก็น่าจะได้ละ
เจ้า
น่าจะได้ละ
เดี๋ยวให้ปีวันนี้เนาะ
เป็นหูนั่น
อ๋อมีอยู่ในตะกร้านะเจ้า
อ๋อนี่เหรอ ก็ได้นะ
โอ้ย ถูกมาก
ตองโลก็มีนะ
เออเตา
แกนกี่บาทหู
โลกก็มี เอาจะซื้อกะ
ตัวนะกันซื้อแม่ตัวไป เออ น่าจะเต่าใบที่บ้านนั่นแหละ
ก็จะมีกากมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็มีดิน
อ๋อ เต่าก็ไปนั่นเลยปลูกอัน
แล้วก็มีแกบดำด้วยนะคะ
ที่หน้าบ้านปลูกนั่นนะ
มีขายทุกอย่างเลยค่ะ
ปลูกไอ้ต้นอะไรก็นั่น
ที่นี่นะคะ
แม่ละ
เอาแบบอันก็ได้หรอปะ
ไหน เอาแค่อันนะเพราะว่านี่ใหญ่ไป
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโคกหินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตาไฟนะคะ มีหลายแบบให้เลือกนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เขาเรียกว่าบ้าน ม่อนเขาแก้วนะคะ อยู่ ตำบล พิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปางค่ะ ถ้าใครอยากจะมาซื้อก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ของปีต้นละ
ส่วนวันนี้เราก็ ซื้อก็จะมีกระถางนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวเนาะที่เราซื้อ เพราะว่าส่วนมากเราจะเอาไปปลูกต้นไม้นะคะ เพราะถ้าเราใช้กระถางแบบนี้ปลูกนะคะ มันจะ ต้นไม้เขาจะเย็นค่ะ แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันต้นไม้เขาจะสวย สวยมากด้วย ดูแลไม่ยากค่ะ
เจ้าเดี๋ยว
นี่ วันนี้เราก็ซื้อไปทั้งหมด ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ คือได้เยอะมาก ถูกมากจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากมาซื้อ กระถางดินเผาแบบนี้ก็ แนะนำที่นี่ได้เลยนะคะ
ได้เจ้า
ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อตีไอ้นั่นนะตีแขวนนั่นนะ